ดูวิธีการส่งการบ้านลิงก์รูปภาพนะครับเข้าไปที่รายวิชาครับป.ตรีเทคโนโลยีแม่พิมพ์เข้าที่รายวิชา การวางแผนควบคุมการผลิต ล็อกอินเข้าระบบครับ ล็อกอินเข้าระบบ ใช้ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อผู้ใช้ภาษาอังกฤษนามสกุลไม่ต้อง รหัสผ่านนะครับ ที่ตั้งเอาไว้ โอเคคลิกเข้าสู่ระบบ มาดูการบ้านบทสุดท้ายครับบทสุดท้ายเลย บทสุดท้ายการบ้านบทที่ 9 เป็นการบ้าน 3 นะครับการหาลิงก์รูปภาพที่เกี่ยวข้องกับบทนี้เอา Copy ชื่อก่อน Copy ชื่อการจัดสมดุลการจัดสมดุลสายการผลิต นะครับคลิกขวา Copy โอเคไปคลิกที่ช่องการบ้านครับ หรือแล้วแต่ทำไปให้ก่อน ช่องการบ้านปึ๊บ คลิกที่แก้ไขงานได้ส่ง ข้อที่ 1นะครับทำไงต่อดิเลก นะครับ เข้าไปค้นรูป เอาข้อความที่ต้องการค้นมานะครับ กรณีนี้ ค้นรูปเฉยๆใน Google ค้นยังไงครับดิเลก คลิกที่ค้นรูป คลิกที่ค้นรูป ดูรูปไหนที่มันเกี่ยวกับการจัดสมดุลสายการผลิตมั่ง ดูรูปเลื่อนลงมาก่อนเลื่อนลงมาก่อนดูรูปดีๆหน่อย มีไหม น่าจะเป็นตัวไหนที่ work รูปไหนดี อันนี้เหรอสมมติเจ้านี้คลิกรูปครับ โอเคคลิกขวาที่รูปครับดูว่าลิงก์รูปภาพนั้นอยู่ที่ไหน คลิกขวาแล้วก็ property ครับ property ด้านล่างสุดล่างสุด นะครับ จะเห็นตรง address URL เห็นไหมครับ copy มา ตรง address URL เดี๋ยว copy จาก JPG ด้านหลังสุดหรือ copy จาก HTTP copy รูดขึ้นไปครับ คลิกซ้ายเมาส์รูดขึ้นไปยกเมาส์ขึ้นไปด้านบนมันมี3บรรทัด รูดขึ้นไปครับ เดี๋ยวตรง JPG ครับตรง JPG เมาส์รูด IB มันรูดขึ้นไปอีก โอเคพอแล้วเห็นไหมมันจะไปสุดด้านบนมันจะพิมพ์คำว่า HTTP ตัวสุดท้ายลงเลื่อนลงมาตัวสุดท้ายสิ ตัวท้ายจะมีคำว่า JPEG อยู่โอเค Copy เรียบร้อยแล้วก็คลิกขวา Copy Copy ลิงก์มาโอเค กลับมาหน้าที่เราส่งการบ้าน โอเคครับ วางลิงก์ลงไป ตะกี้เรายังไม่ใส่ชื่อและชื่ออะไรครับ กลับมาหน้ารายวิชา นะครับ ตัวนี้นะครับโอเค เดี๋ยวอันนี้เรา save ไปก่อนเดี๋ยวเรา back กลับมาจะหายนะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาก่อน ไม่ใช่ฮะเลื่อน หน้าจอลงมาเดี๋ยวมันข้อความจะหาย save บันทึกการเปลี่ยนแปลงก่อนคราวนี้โอเค เลื่อนลงมาบันทึกการเปลี่ยนแปลง โอเค save ไปก่อนเดี๋ยวหายแล้วก็มาที่หน้าหลักก่อน มาที่หน้ารายวิชาการวางแผนการผลิตโอเค ไป copy ชื่อมาเมื่อกี้เราลืมวางไว้ที่แรก นะครับ การจัดสมดุลสายการผลิต โอเคที่หน้ารายวิชาครับหน้ารายวิชาต้องเข้าไปใหม่ โอเคเข้าไปที่ส่งการบ้าน แก้ไขงานที่ส่ง โอเคเข้าไปที่ข้อ1ครับข้อ1 Enter ลิงก์ลงมา โอเคเอาข้อความไปวางหลังข้อ1แพท โอเคเรียบร้อยแล้วบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ ลองคลิกที่ลิงก์ดูไปที่รูปภาพไหม โอเคถูกต้องโอเคกด F10 ครับ